ท่านผู้ชมครับ <laughs> คลิปนี้แหละจะเป็นคลิปที่ผมจะพาทุกท่านเนี่ยไปวัดเลยดีกว่า
อืม วัดไหน
ไปทำบุญ <laughs> ไม่ใช่ วัดกันเลยดีกว่าว่ามิกเซอร์ไซส์เล็กตัวไหนเสียงถูกใจท่านผู้ชมครับ หลายท่านก็บอกว่าช่วย compare สเปคกับคุณภาพให้หน่อยว่าไอ้มิกเซอร์ตัวเล็กๆตัวไหนเนี่ยมันน่าใช้บ้าง ต้องบอกว่าทั้งสามตัวที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมนี้ เป็นมิกเซอร์ที่ขายดีที่บริษัทเราท่านผู้ชม
ถูกต้องถูกต้อง
จริงๆมันมีอีกหลายยี่ห้อ
ครับ
หลายรุ่นแหละ เอาเป็นว่าเลือกที่เป็น best seller ที่บริษัทเราที่มีของพร้อมส่งด้วยก็คือสามโมเดลนี้ประกอบไปด้วย
อือฮึ ครับ อ่ะตัวเล็กนะตัวนี้นะท่านผู้ชมนะครับ
อืม อืมอืม
SOUNDVISION เอส เอ็ม เอ็กซ์ สี่
เอาตัวใหม่ที่เพิ่งออก
ถูกต้องครับ
เออเออเออ
อ่ะมาตัวกลางบ้าง อันนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนฮะ
เออ
SOUNDCRAFT Notepad สิบสอง เอฟ เอ็กซ์
โอ้ยเป็นมิกเซอร์ที่พูดเพราะเนาะ SOUNDCRAFT
อ่า SOUNDCRAFT
ตายแล้ว
สุภาพมาก
<laughs> ต่อ
อ่ะ ตัวนี้ตั้งตั้งงานอยู่บนหน้าผา
โอ้โห
นี่
อย่างนั้นเลยเหรอ
YAMAHA เอ็ม จี สิบ เอ็กซ์ ยู
ท่านผู้ชมตัวนี้นี่ไปตลาดได้ด้วยนะ
ยังไงฮะ
โอ้โหมันขี่ได้ไหมเหมือนมอเตอร์ไซค์
มันเป็น mix ฮะ โอ้โห
ท่านผู้ชมแก้เหงาแก้เหงาอ่ะต่อยังไงว่ามา
อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมา compare เล็กๆ จะมีช่วง special ด้วย
ยังไงอ่ะ
คุณเตรียมหูไว้เลย
เอาจริงเลย
อ่า เดี๋ยวทดสอบให้ท่านผู้ชมกับคุณต้นตาลเดาไปพร้อมๆกัน
เดาอะไร
เสียงตัวนี้เป็นเสียง mix ยี่ห้ออะไร
โอ้มีเกมให้เล่นด้วยวันนี้
อ้าว นิดๆหน่อยๆนะ พอหอมปากหอมคอ
ก่อนอื่นสเปคสั้นๆ
อ่ะสเปคสั้นๆก่อน ในส่วนของอ่า SOUNDVISION เอส เอ็ม เอ็กซ์ สี่
ครับ
เอส เอ็ม เอ็กซ์ สี่ แต่ว่า หก Channel ครับ
อ๋อสี่ Channel ที่เป็น Input Analog
ครับ
แล้วก็มี ยู เอส บี
อ่า อีก สอง Channel
เออ
ก็เป็น หก ท่านผู้ชม
อ่ะ
ตัวนี้ SOUNDCRAFT Notepad สิบสอง เอฟ เอ็กซ์ ก็ตามชื่อเลย สิบสอง Channel
โอ้สิบสอง Channel ท่านผู้ชมนะ
ถูกต้องครับ
อ่ะสี่ mono แล้วก็เนี่ยสเตอร์หนึ่งสองสามอ้าวสี่อ่ะว่ากันไป
มีสเตอร์ด้วย อ่ะครับผม แล้วก็ Yamaha เอ็ม จี สิบเอ็กซ์
ครับ
ยู ก็ สิบ Channel
อ๋อโอเคท่านผู้ชมครับ
อ่ะ ในส่วนของ อี คิว
อ่ะ
มี Low Mid High ปรับเสียงทุ้มเสียงดังเสียงแหลมได้
ก็คือเป็นสามย่าน
สามย่านนะครับแถวจุฬาใช่ขาหมูอร่อย
แถวจุฬา อะไรเนี่ย ไม่ใช่แล้วหิวข้าวนะเนี่ย
ไม่ใช่ โอเค อ่า ในส่วนของ SOUNDCRAFT นี่มิกที่เพราะๆอ่ะนะ
อืม อ่าอ่า เออเออเออ
Low Mid High เหมือนกัน
ครับ
นะครับ ในส่วนของ อี คิว อ่ะ YAMAHA บ้าง
อืม ก็เหมือนกันเนาะ
เหมือนกัน Low Mid High
สามย่าน
อืม สามย่านเหมือนกันนะครับ
อ่า
อ่ะ ในส่วนถัดไปเนี่ยก็ทั้ง สาม รุ่นนี้นะฮะ ก็จะมี
ครับ
Audio Interface Built-in มาด้วย
เอาเหรออ๋อเออ
สามารถส่ง stream
ยู เอส บีครับผม
อ่าแล้วก็บันทึกได้
เป็นสเตอริโอ
ถูกต้องครับ Stereo Track ครับ
อืม ครับผม
ต่อไปในส่วนที่ขาดไม่ได้เลยของ mix ที่ว่า
อะไรพี่
Best Seller เนี่ยก็คือ
อืม
Effect ที่เขา built in มาให้
อ่าเอฟเฟกต์
อืม ใช่ครับ ตัว SOUNDVISION เอส เอ็ม เอ็กซ์ สี่ อ่าอันนี้เนี่ยมีเอฟเฟกต์ในสองส่วนด้วยกันนะฮะ
อ่า
ส่วนแรกที่เอาไปใช้ร้อง
ร้อง
ยี่สิบสี่ preset
โอ้โห เยอะเนาะ
ไม่ธรรมดานะ
เออเออ
ครับอ่ะในส่วนของ SOUNDCRAFT บ้างนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็จะมีอยู่ สาม เสียงด้วยกัน
อ่า
ซึ่งสามารถผสมรวมกันได้
มีอะไรบ้าง Reverb Chorus Delay
Reverb ครับ
และมีคาราโอเกะด้วยนะ
ก็คือเวลาเรากดรวมกันก็จะเป็นคาราโอเกะ
ใช่ท่านผู้ชมกดรวมกันนี่ มันจะเป็นแบบอารมณ์แบบคาราโอเกะฟังก์ชันนะ
ผสมกันได้
เฮ้ยแต่ความไฮไลท์ของ
อ่า
ของเอฟเฟกของ SoundCraft เนี่ย SoundCraft แล้วกันนะ
อ่า
เขาใช้ของ Lexicon นะ แล้วก็มี Tap Tempo มาด้วยนะ
แน่นอนแน่นอนแน่นอน อ่า เนี่ยฟังก์ชันพิเศษก็คือ Tap Tempo
ผมเห็นใน SoundCraft ตัวเดียวนะที่มี Tap Tempo นะ
ครับผม
ใครที่ทำงานคล่องๆอ่ะอยากจะปรับเกี่ยวกับหางเอฟเฟก decay Effect ค่าพารามิเตอร์
พวก delay อะไรเงี้ยนะ อืม
เอฟเฟกอ่ะ
ครับ
คือใช้ Tap Tempo ได้
อ่า ดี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 
ครับผม
อ่ะ ในส่วนของ Yamaha เอ็ม จี สิบ เอ็กซ์ ยู บ้าง
ครับ
อันนี้ก็มี ยี่สิบสี่ preset เหมือนกัน
ครับผม
นะครับ อันนี้ก็ เอส พี เอ็กซ์ Series เนาะเขา built in มาให้นะครับ
อืม ยี่สิบสี่ไหมอ่ะกดให้ดูก่อน
อ่า ยี่สิบสี่ อ่าครับผม
ใช่จบกลับมาที่หนึ่งใช่ยี่สิบสี่
ครับ อ่ะ เพิ่มเติมนิดนึง ไอตัว
ครับ
SOUNDVISION ตัวนี้นะฮะเห็นว่าเป็นเอฟเฟกต์แบบนี้เนี่ย
อ่า
นี่เขาบอกว่ามันมันสามารถที่ไปกดรายละเอียดเพิ่มเติมได้อีก
อ๋อ โอเค คือมันปรับแต่งเพิ่มได้
อืม ละเอียดมาก
ด้านในภายใน ซึ่งโอเคแหละ เราเคยรีวิวเอาไว้แล้วท่านผู้ชม
ถูกต้อง
สามารถเข้าไปดู full review ได้ เพียงแต่ว่าวันนี้เราพูดคร่าวๆแล้วกัน จะได้ไม่เยินเยอะเกินไป
อ่าคร่าวๆใช่ อ่ะ ต่อไปในส่วนของราคาเลยแล้วกัน
อ่าว่ามา
จะได้ไม่เสียเวลานะครับ
เออเออเออ
ในส่วนของตัว SOUNDVISION เอส เอ็มเอ็กซ์
ครับ
สี่ นะราคาอยู่ที่
อ่า
สี่พันเก้าร้อย บาท
อันนี้ราคาโปร
ราคาโปรโมชั่นครับท่านผู้ชม
ครับ
อ่ะ
อืม
ในส่วนของ SOUNDCRAFT
<laughs>
Notepad สิบสอง เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ราคา แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท
ก็ขยับขึ้นมานะ
ใช่ครับอ่ะ
อ่ะต่อไป
ในส่วนของ Yamaha นะครับ
ครับ
เอ็ม จี สิบ เอ็กซ์ ยูราคาอยู่ที่
เออ
หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทครับ
อันนี้คือเรียงตามลำดับไหล
ใช่ครับผม อืม
<laughs> เออโอเค
ก็ประมาณนี้
ต่อเลย
อ่ะ ต่อไปจะพาท่านผู้ชมนะฮะ กับคุณต้นตาลเนี่ยทดสอบหูเลย
เออ มาเลย
ไปเรียน เอนจิเนียร์ engineer มาหรือเปล่า
โอ้ไม่เคยเรียนหรอกผมเรียนแต่ไสยศาสตร์
ไม่เรียน ไสยศาสตร์ คล้ายๆไอ้ขนมที่ว่าเหนียวเหนียวป่ะ
ไม่ไม่ใช่นักกายศาสตร์
อ๋อไสยศาสตร์โอเคไปกันใหญ่แล้วท่านผู้ชม
โอ้ตายแล้ ว
โอเค เดี๋ยวทีมงานขอสลับ mix ก่อน เพราะว่าอย่างเงี้ยคุณต้นตาลจำได้ ท่านผู้ชมก็จำได้นะครับ ผมขอสลับตำแหน่งสักครู่ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
A few moments later.
ท่านผู้ชมได้เวลาหายใจแล้ว
โอ้โห
นะครับ เป็นไงฮะ mix ตัวแรกคุณต้นตาลคิดว่าเป็นแบรนด์อะไรหนึ่งสองสามสี่
อ่ะอันนี้คือต่อแล้วเหรอ
ต่อเรียบร้อยแล้วครับ
ท่านผู้ชม
อ่า
ผมไม่มีการเตรียมกันล่วงหน้านะ
ครับ
เดาผิดที่ขายขี้หน้าเหมือนกันนะเนี่ย
เช็ค
อ่ะผมขอผมขอตัวช่วยเลย
one two
ผมขอตัวช่วยเลย ขออี
ยังไงฮะ
คิว ก่อน เสียงแหลมเลยบิดเสียงแหลมเที่ยงเลย
อีคิว เสียงแหลม
เที่ยงเลย เที่ยงเลย แล้วพูดมา พูดมา
เสียงแหลมตอนนี้อยู่ที่ สิบสองนาฬิกา
อ่ะพูดมา
one two หนึ่ง สอง สาม สี่
ขอบ่ายสาม
อ่าบ่ายสามอ่าบ่ายสาม เช็ค one two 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 อันนี้บ่ายสาม one two เช็ค One two
โอเคขอเสียงกลางเที่ยงหน่อย
อ่าตอนนี้เสียงกลางอยู่ตอนเที่ยงครับผม
อ่าพูดมา
หนึ่งสองสามสี่
บ่ายสาม
อ่าบ่ายสามเช็ค one two หนึ่งสองสามสี่
พอเดาได้ละตัวเนี้ยพอเดาได้ละ
ครับ ใส่เอฟเฟกต์ไหม
แต่ว่าไปเอฟเฟกก่อน
เอฟเฟกต์นะท่านผู้ชม
อ่า เอฟเฟกขอเป็น reverb อะไรก็ได้ขอเป็น reverb กลุ่มเดียวกัน
อ่า อันนี้เป็น reverb ครับเช็ค one two หนึ่งสองสามสี่
พูดเลขหนึ่งแล้วหยุดอ๊บ
หนึ่ง
โอเคพอละสำหรับตัวที่หนึ่งครับ
นี่ตัวที่สองนะท่านผู้ชม
อ่าโอเค
อ่าเดี๋ยวลองฟังลองทายไปพร้อมๆกันกับคุณต้นตาลนะครับ
อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่
Flat อี คิว ป่ะ
Flat อี คิว ครับ
อ่ะขอกวาดเสียงแหลมเร็วๆดีกว่าจากปิดไปสุดอ่ะแล้วก็พูดไปเรื่อยๆ
เช็คเช็ค one one two อันนี้ไปสุดเลยนะฮะแหลมสุดเลย one two เช็คเช็คเช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่
ขอคำแบบซิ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 บ
สิบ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 
โอเคไปเสียงกลางหน่อย
เสียงกลางอ่านไปนี้ก็ไปบ่ายสาม เช็ค one two two เช็คเช็ค one two
อืมอืมโอเค
ครับ
ทีนี้ไปเอฟเฟกเลย
อ่าเอฟเฟกต์นะฮะเช็ค one one two
อันนี้เหมือน delay echo ขอแบบ reverb อย่างเดียว
one two โอเค reverb reverb อย่างเดียวเช็ค one two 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 เช็ค one two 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 เช็คหนึ่งสองสามสี่
พอละพอเดาได้ละ
ตัวที่สามครับผมหนึ่งสองสามสี่อ่าเดี๋ยวลองฟังลองทายไปพร้อมๆกันกับคุณต้นตาลนะครับ
โอเค อ่ะโอเคขอดังขึ้นหน่อยขอดังขึ้นหน่อย
สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่เช็ค one two
ขอเสียงแหลมครับจากลดน้อยที่สุดไปมากที่สุดครับค่อยๆครับ
one two ลดน้อยที่สุด one two เช็คเช็ค one two one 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 two เช็คเช็ค one two ทดสอบครับ
โอเคครับต่อไปเสียงกลาง
เสียงกลางนะเอาลดลงก่อน one two เช็คเช็ค one two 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 เยอะสุดเอา one two เช็ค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 
โอเคทีนี้ขอเป็นเอฟเฟกต์เลย
เอฟเฟกต์นะฮะเช็ค one two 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 one two เช็คหนึ่งสองสามสี่ทดสอบครับ
อ่ะผมได้คำตอบในใจแล้วครับ
A few moments later.
เอาละครับท่านผู้ชมได้เวลานะฮะทายปริศนามิกตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามท่านผู้ชมทายว่ายังไงนะครับคุณต้นตาลทายถูกหรือเปล่ามาดูกันเลยอ่ะตัวที่หนึ่งครับ
ตัวตัวที่หนึ่งเนี่ยจะขายดีหรือจะขายหน้าเนี่ยอันนี้ไม่รู้จริงๆท่านผู้ชมไอตัวที่หนึ่งเนี่ยเป็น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 อ่า เอส เอ็ม เอ็กซ์ สี่ SOUNDVISION
อืม
ครับผม
ให้สิทธิ์เปลี่ยนใจหรือยืนยันฮะ
ไม่เปลี่ยนอ่ะยืนยันแหละตัวนี้แหละ
อ่ะตัวที่หนึ่งหมายเลขหนึ่งนะฮะก็คือคุณต้นตาลบอกว่า
อ่า
SOUNDVISION เอส เอ็ม เอ็กซ์ สี่ หมายเลขสองครับ
หมายเลขสองเนี่ย ลังเลใจอยู่ถ้าเกิดโทนนุ่มๆนุ่มๆก็ต้อง Soundcraft ครับผม
ตัวที่สอง SOUNDCRAFT นะฮะท่านผู้ชมคิดเห็นว่ายังไงตรงกันหรือเปล่า
ครับ อ่า
ตัวที่สามก็เหลือตัวเดียวแล้ว
ตัวที่สามคือ YAMAHA แน่นอนเพราะว่าเสียงกลางมันโอ้โหแสบสันมากเสียงกลางมันเคลียร์มากมันชัด
อ๋อ ก็คือคุณคุณจำ
จำ character เสียงกลางเอา
เอกลักษณ์ character เสียงกลางได้
เออ
นะครับโอเคอ่ะได้เวลาฉลองแล้วท่านผู้ชม
เฉลย
โอเค
มุกเยอะนะ
ทำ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 
อ่ะเปิดเลย
ทำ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 ปุ้ยนี่อ้าว
ฮึบ แล้วยังไงอ่ะ
อ้าว
คือผมไม่รู้พี่เปิดตัวไหนผมฟังก่อน
ก็เนี่ยตัวที่หนึ่งก็คือตัวนี้
เออ อ่า
ตัวที่หนึ่งตัวนี้เลย
อ่า
ตัวที่สองก็คือตัวนี้เลย
เอาคุณเรียงตามลำดับไหลคุณไม่สับขาหลอกผมเลยเหรอ
ไม่หลอกฮะ
อ้าวแปลว่าเราเดาถูกท่านผู้ชมรอดตายนะไม่มีการเตรียมนะท่านผู้ชมนะ
อ่า ใช่ครับ ผมจะดูว่าคุณอาจจะเปลี่ยนใจไหมอะไรจะฟังออกจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือต้องให้แบบว่าทัศนะไหม
เอานิดนึง
คือต้องบอกว่าตัวแรกท่านผู้ชมที่ผมผมใช้ความคิดผมนะผมลองอ่ะคือผมจำได้ว่า
ตัวนี้ตัวนี้
เอส เอ็ม เอ็กซ์ สี่ character โทนเสียงตีไมค์ของเขามันออกแนวใสๆโปร่งๆใช่ทีนี้ในเรื่องของเสียงไมค์ของ
ออกใสๆโปร่งๆ
SOUNDCRAFT อ่ะ
อืม
มันชัดมากว่ามันนุ่มมันนุ่มจริงๆมันติดนุ่มผมจำได้มันซีรีส์ของเอ่อ
มามันติดนุ่มคุณเลยจำได้
Notepad หรือจะเป็นของอะไรนะตัวใหญ่สิบสอง
พวก signature
Signature มันจะเป็น character นี้นุ่มๆนะฮะและแน่นอนพอสุดท้ายปั๊บ
คล้ายๆกัน
YAMAHA ใช่ไหมบอกให้บิดเสียงกลางใช่ไหมผ่าดแบบว่าเขาเรียกแผดขึ้นมาเลย
<laughs> เราเรียกว่าเสียงกลางนี่ทะลุเข้าไปที่ห
คือยามาฮ่าเนี่ย
ัวใจเลย
YAMAHA เนี่ยเสียงคือเสียงกลางเสียง เสียงกลางเสียง middle นี่คือเคลียร์และชัดมาก
character ของเขา
ของเขาจริงๆ
ก็เลยจำได้
ใช่ท่านผู้ชมในส่วนของเอฟเฟกต์ต้องบอกว่าสิ่งที่ผมประทับใจนะในส่วนเอฟเฟกต์คือจะบอกว่าสรุปเลย เอส เอ็ม เอ็กซ์ สี่ กับ YAMAHA เอฟเฟกต์รู้สึกคล้ายคลึงกันมากในส่วนของปริมาณหรือรูปแบบเอฟเฟกต์อ่ะ
อ่ะ
มันคล้ายกัน
คล้ายๆกัน
พอเป็นของ Notepad ผมรู้เลยมันออกมาอ่อนๆนุ่มๆแบบบางๆสไตล์แบบ Lexicon อ่ะคือแบบว่า
อ่าอ่า
สะอาดสะอาด
ครับ
เออ
เก่งมากท่านผู้ชม
ประมาณนี้
ถูกทั้งสามตัวเลย
โอ้โหรอดตายท่านผู้ชมตอนแรกลังเลตัวที่สองกับสามอยู่ลังเลอยู่เหมือนกัน
<laughs> แล้วท่านผู้ชมล่ะครับทายถูกกันทั้งหมดหรือเปล่านะฮะ
เออ
ท่านใดได้หนึ่งท่านใดทายถูกสองท่านใดทายถูกสามเหมือนคุณต้นตาลช่วยคอมเมนต์เข้ามาหน่อย
เออ คอมเมนต์มาหน่อย
ท่านผู้ชมได้เวลาทดสอบแบบจริงจังแล้ว
เอามีอีกนะ
อ้าวให้คุณต้นตาลโชว์ลูกคอสเต็ปคอหน่อย
อ๋อคือร้องเพลงกับ mix แต่ละตัว
ร้องเพลงถูกต้อง
จะได้ใช้แบบทดสอบแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยกันหน่อยว่าแต่ละโทนแต่ละตัวเนี่ยเสียงมาเป็นยังไง
ถูกต้องแล้วท่านผู้ชมก็จะดูแบบอืมแต่ละตัวเนี่ยเสียงมันเป็นแบบนี้นี่เอง
เออ ชอบตัวไหนเออครับครับ
ชอบตัวไหน อ่ะครับผมไปเลยครับ
ต้องทนเหงาสักเท่าไร ถึงจะมีใครให้รักสักที ต้องทำเหมือนไม่เป็นไร แต่ในใจหวั่นไหวทุกที กี่พันครั้งที่ต้องทน ความสับสนในใจอีกมากมายอีกกี่ครั้งที่พยายามตั้งคำถาม วนอยู่อย่างนี้ ฉันค พรอยู่ใต้แสงดาว มอบคำว่ารักให้ใจดวงนี้อยากลองคิดถึงสักคนดูสักทีฉันอ่อนวอนอยู่ใต้แสงจันทร์ ผ่านคืนละวันมาตั้งกี่ปีแค่เพียงได้มีมีใครสักคนที่เข้าใจ ต้องทนเหงาสักเท่าไร ถึงจะมีใครให้รักสักที ต้องทำเหมือนไม่เป็นไร แต่ในใจหวั่นไหวทุกที กี่พันครั้งที่ต้องทน ความสับสนในใจอีกมากมายอีกกี่ครั้งที่พยายามตั้งคำถาม วนอยู่อย่างนี้ ฉันขอพรอยู่ใต้แสงดาว มอบคำว่ารักให้ใจดวงนี้อยากลองคิดถึงสักคนดูสักทีฉันอ่อนวอนอยู่ใต้แสงจันทร์ ผ่านคืนละวันมาตั้งกี่ปีแค่เพียงได้มีมีใครสักคนที่เข้าใจ ต้องทนเหงาสักเท่าไร ถึงจะมีใครให้รักสักที ต้องทำเหมือนไม่เป็นไร แต่ในใจหวั่นไหวทุกที กี่พันครั้งที่ต้องทน ความสับสนในใจอีกมากมายอีกกี่ครั้งที่พยายามตั้งคำถาม วนอยู่อย่างนี้ ฉันขอพรอยู่ใต้แสงดาว มอบคำว่ารักให้ใจดวงนี้อยากลองคิดถึงสักคนดูสักทีฉันอ่อนวอนอยู่ใต้แสงจันทร์ ผ่านคืนละวันมาตั้งกี่ปีแค่เพียงได้มีมีใครสักคนที่เข้าใจ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคุณภาพเสียงแล้วก็ช่วงที่บอกว่าปริศนาคำทายที่ผ่านมา ต้องบอกเลยนะว่าจากการที่พี่เทพพาผมเล่นเกม
ครับ
ครั้งเนี้ย มันทำให้เรารู้เลยว่า มันไม่มีมิกเซอร์ตัวไหนยี่ห้อไหนหรอกที่ดีที่สุด
ถูกต้องครับ
มันมีแค่ตัวไหนที่ตรงใจที่สุดนั่นเอง
ถูกใจตรงใจที่สุด
ใช่แล้วครับผม
คำพูดนี้คมมากบาดลึก <chuckles>
เป็นไงเออท่านผู้ชมครับแน่นอนว่าสำหรับท่านใดที่สนใจ เรียนเชิญทดสอบคุณภาพเสียงได้ด้วยหูของท่านเองที่ช็อปหน้าร้านของเรา
ครับ อา ถูกต้องครับ
หรือในเบื้องต้นครับเข้ามาเยี่ยมชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของเราครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท sounddd dot shop นั่นเองครับ
ครับ
และก่อนจบคลิปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้พวกผมและทีมงานกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากพวกเรานะครับ
ครับ
เอาละเน้นย้ำกันทุกครั้งก่อนจากกันว่าซื้อเครื่องเสียงดีๆได้ความรู้สึกดีๆมีที่นี่ที่เดียวที่ sound d d dot shop
sounddd dot shop
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ